สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคำสั่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับการตรวจสอบ Parting Edge ที่ได้สร้างใน TopSolid'Mold นะครับนั่นคือคำสั่ง Analyze Parting Edge นะครับที่อยู่ในแท็บของ Analysis นะครับโดยเมื่อเลือกคำสั่ง Analyze Parting Edge นะครับก็ให้ทำการเลือกไปที่ตัวผิวของชิ้นงานนะครับและเมื่อเลือกตัวผิวของชิ้นงานก็จะปรากฏเป็นผิวสีแดงขึ้นมานะครับแล้วก็เราใช้วิธีการ slide bar ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะทำการดูว่า ผิวนะครับที่มันมีความต่อเนื่องกันนะครับในกรณีที่ ผิวนะครับมีสีแดงเกิดขึ้นในบริเวณ ที่คิดว่าน่าจะเป็นฝั่งด้านตรงกันข้ามกันเนี่ยนะครับก็ เราจะมองเห็นเป็นสีแดงขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยจะ แสดงข้อมูลให้ชัดเจนนะครับว่าโอเคนะบริเวณจุดนี้ยังไม่ได้ใส่ Parting Edge นะครับขึ้นมานะครับก็ให้ทำการ กลับไปแก้ไขได้นะครับโดยเมื่อ เราทำการ edit นะครับก็วิธีการก็คือใช้วิธีการเข้าไป edit ตัว Parting Edge นะครับก็ให้ทำการเลือกที่สร้างเพิ่มขึ้นมานะครับที่จะ กำหนดนะครับเลือกเลือกขอบ นะเมื่อเลือกขอบเสร็จเรียบร้อยตัวโปรแกรม TopSolid ก็จะทำการสร้าง Parting Edge ให้เรียบร้อยนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง คำสั่งที่น่าสนใจนะครับลองไปใช้งานดูนะครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพจ โฟร์ ดี นะครับแล้วก็ YouTube ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ